สวัสดีครับผม จากโกเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับนะครับผม ครับกับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งมันนานะครับ มันนาแต่ว่าผม ผมเองตอนแรกผมตั้งใจว่าสิเฮ็ด มันนาแบบ หลายเติบเนาะที่นี่ ผมมาคิดเบิ่งแล้ว ผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดพี่น้องครับ ผมเฮ็ดอยู่แค่ตรงนี้ แค่นี้เองนะครับแค่วิ่งเดียว คือคืออิหยังเป็นหยังคือผมคือบ่เฮ็ดเนาะเพราะว่า ปีนี้เฮ็ดยากเติบอยู่พี่น้องครับ ปีนี้ก็สิเฮ็ดยากเติบอยู่ เพราะว่า พวกเครื่องมือผมบ่มีเนาะ ผมบ่มีเครื่องมือ ดินเปียกอยู่พี่น้องครับ แต่ว่า มันมีหลายเหตุผลนะครับ ผมเดี๋ยวผมสิไล่ให้ฟังตอนเลยตอนแรกนะครับ ตอนแรกเลยผมเตรียมพันธุ์อย่างดีเลย ผมซื้อไปซื้อพันธุ์เข้ามาพร้อมท่อนพันธุ์เข้ามาอยู่ไร่หนึ่ง ผมตั้งใจว่าสิปลูกอยู่ประมาณห้าไร่ ในนานะครับ ผมตั้งใจอยู่ประมาณสี่ห้าไร่นี่แหละนะครับ ที่นี่ ผม ปลูกปลูกมันเนาะในคลิปก็เห็นเห็นกันอยู่มันน้อยนะพี่น้องที่เกิดบ่ค่อยดีนะครับ มันเกิดบ่ค่อยดี แล้วมันผมน่ะที่ผมปลูกน่ะ ผมปลูกอยู่ในดิน ดินทรายที่แกบดีพร้อมแถมยัง ท่อนพันธุ์ผมก็เตรียมไว้ได้ดีพร้อมแล้วมันบ่เกิดพี่น้องครับ มันบ่เกิดมันบ่เกิดดีอ่ะมันบ่เป็นมันบ่เต็มอย่างน้อยก็ขอ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงเก้าสิบ ผมคิดว่าไหนได้ประมาณ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบห้า ถึงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่า มันเกิดบ่ดี ผมก็เลยมาคิดเบิ่งขนาดดินดี ดินเปียกดีท่อนพันธุ์ดียังปลูกเกิดบ่ดีพี่น้องครับ นะครับในไร่ที่ผมเฮ็ดน่ะ เกิดบ่ดีผมก็เลย เราในนาที่ไปเหลือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเพราะว่าผมบ่ได้มีอุปกรณ์พวกรถไถรถหยังเนาะ ถ้าผมมีผมก็สิกล้าเสี่ยงเฮ็ดอยู่คือผมสิลงทุนไปน่ะ ผมย้านมันเสียไปหลายนะครับแล้วก็สิเมื่อย มันสิเมื่อยคักเลยมันสิเมื่อยคักกว่าอยู่ในไร่นะครับ สำหรับมันนาเพราะว่า หนึ่งเราจะต้องลงทุนเนี่ยลงทุนหลาย ลงทุนหลายแล้วก็ลงทุนเรื่องไถเรื่องยกร่อง ใดถ้ามันบ่เกิดเดี๋ยวต้องหาน้ำมาให้เขาอีกนะครับมันเลยเลยกลายเป็นยากมันสิเจ็บหลายเนาะพี่น้องเนาะสิเจ็บหลายสิลงทุนหลายโพด แล้วระยะจักธรรมชาติเนาะเราก็บ่รู้ว่าจักสิฝนสิมาเร็วบ่เร็วหรือจั่งใดเนาะ ความเสี่ยงมันสูงนะครับมันในนานะครับสำหรับคนที่มีอุปกรณ์ พวกรถพวกหยังในการลงทุนที่บ่ค่อยได้ลงหลายอยู่แล้วเพิ่นก็สามารถเฮ็ดได้อยู่สามารถเฮ็ดได้เฮ็ดเสี่ยงได้ นะครับผมแต่ปัจจัยผมก็สามารถเสี่ยงได้คือกัน แต่ว่าผมมาคิดเบิ่งว่าขนาดในไร่ผมน่ะที่ผมเตรียมปลูกอย่างดีน่ะ บ่เกิด แล้วผมสิมาเสี่ยงอยู่ในนานี่เจ็บจั่งใดก็เจ็บนะครับ เจ็บแล้วก็เมื่อยพร้อมนะครับผมก็เลย นี่นี่ผมก็มาปลูกไว้เลยไว้ไว้หน่อยนึงน้อยเดียวครับ แค่ประมาณจากงานกว่าๆงานน้อยๆก็ลองให้รถไถมาไถให้ก็น่ามันอยู่ใกล้เนาะเพิ่นก็มายกให้ยกให้ก็บ่แก็บดีเห็นบ่พี่น้องเป็นก้อนโคโลเคเลอยู่แบบมันเป็นตาย้านเลยอะนะครับกับผมก็เลยมาติดตามเบิ่งปลูกเบิ่งแล้วก็งอกขึ้นมาหน่อยนึงงอกหม่องที่เปียกดีๆนะครับหม่องที่เปียกดีๆขนาดขนาดจั่งซี้พี่น้องยังแห้งพี่น้องครับอยู่ในฮ่มฮ่มแบบฮ่มไว้น่ะอยู่ตรงนี้มันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ฮ่มไว้ไว้ยังแห้งเนาะท่อนพันน่ะเบิ่งแต่ว่าก็ขึ้นอยู่น่ะกำลังขึ้นตาน้อยๆตาต่ำตาต่างตาล่างยังแห้งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ผมปลูกไปได้อาทิตย์กว่าๆแล้วครับเนี่ยเกือบสองอาทิตย์แล้วเนี่ยนี่อยู่ตรงนี้ที่เย็นเนี่ยจักหน่อยเขาก็โปโป่งมาก็เท่าที่ย่างสำรวจเบิ่งก็ย่างสำรวจเบิ่งก็กำลังสิแตกตาก็คือก็บ่บ่บ่ได้กับว่าอันนั้นปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าผมก็ตั้งใจไว้แล้วว่าเอ้าเสียบไว้ซื่อๆนะครับเสียบไว้ซื่อก็พอกำลังสิขึ้นมาแน่นะครับกำลังสิขึ้นมาแน่พอเบิ่งก้อนโคโลเคเลเป็นเป็นตาหลอดบ่พี่น้องเนาะเป็นตาหลอดเป็นตาบำรุงเป็นตาเฮ็ดได้บ่เนาะพี่น้องเนาะมันเฮ็ดยากเด้เนาะนะครับสำหรับแบบนี้นะครับผมก็เลยก็มาเฮ็ดคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับลองคิดเบิ่งดีๆนะครับลองคิดเบิ่งดีๆนะครับเพราะอดอดใจเอานะครับปีใดที่มันฝนดีนุ่มๆดีๆเขาเตรียมดินไว้ดีๆก็ค่อยยังใส่กันแต่ว่าสำหรับผมมาแนะนำแนะนำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับขนาดผมเฮ็ดในให้เตรียมอย่างดีทุกอย่างเนี่ยยังเกิดบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะผมก็เลยบ่เอาเลยบ่เอาครับผมเพราะว่ามันสิเมื่อยครับสิมาตักน้ำหดสิมาเปิดน้ำหดนี่โอ้ลำบากไปอีกหลายอย่างนะครับอันนี้กำลังที่เกิดแตกตามาเนี่ยครับเกิดแน่บ่เกิดแน่แล้วที่นี่เกิดเนี่ยเกิดมาเราเนี่ยบ่รู้ว่าหัวสิดีบ่เพราะว่ามันบำรุงก็ยากเพราะว่าดินมันแข็งดินมันแข็งครับมันบ่คือดินทรายนะครับดินทรายเราสามารถบำรุงได้อยู่นี่นะครับสำหรับดินแบบนี้บ่รู้ว่าสิบำรุงแบบใดรออย่างเดียวคือรอให้ดินเปียกฝนมาเท่านั้นครับฝนมาก็เสี่ยงน้ำที่ท่วมอีกล่ะเนี่ยมันหลายปัจจัยเนาะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าหัวมันสิขึ้นให้เราดีบ่ถ้าแบบนี้ดินแบบเนี้ยนะครับผมผมก็เลยมาแนะนำสำหรับการเฮ็ดมันในนานะครับที่พี่น้องกำลังสิลงทุนเฮ็ดตอนนี้ลองคิดเบิ่งดีๆนะครับผมแล้วก็ลองเบิ่งตรวจเบิ่งดินของเราดีๆก่อนนะครับก่อนที่เราสิลงเนี่ยนะครับคือคือหยังคือผมสิมาแนะนำว่าให้เราน่ะลองพิจารณาเบิ่งดินของเราก่อนนะครับดินเป็นดินทรายหรือดินที่มันสิสามารถเร่งให้ มันใหญ่ได้บ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ สองว่าดินมันชุ่มดีบ่แล้วก็ดินปลูกแล้วมันสิเกิดบ่แล้วเราไถยกร่องขึ้นมาเนี่ยมันสิแห้งไวบ่ เนาะพี่น้องเนาะไถมาจั่งซี้อากาศอิหยังเข้าไปข้างล่างได้เร็วมันก็แห้งไวนะครับสำหรับดินแบบนี้นะครับ มันบ่แกบนะครับมันก็แห้งไวแล้วอายุ อายุได้อายุดินเปียกแป๊บเดียวเนี่ยเสียบไปมันเกิดมาอยู่แต่ว่าพอถ้าฝนบ่ตกมามันก็ตาย มันก็สิแห้งตายแล้วก็ถึงบ่ตายมันก็ใหญ่บ่ค่อยดี หัวใหญ่บ่เร็วเนาะพี่น้องเนาะ มันมันมันก็ประมาณนี้ล่ะสำหรับ ปลูกในนานะครับปลูกในนาก็ ผมมาเฮ็ดคลิปนี้แนะนำพี่น้องเบิ่ง นะครับสำหรับการปลูกในนาตอนนี้ หนึ่งเราต้องอยากให้พี่น้องเนี่ยไปตรวจเบิ่งดินเจ้าของก่อนว่าดินเปียกชุ่มดีบ่แล้วก็ดินเป็นลักษณะดินเป็นดินทรายหรือดิน ดินเหนียวนะครับ เป็นดินทรายหรือดินเหนียวหรือจั่งใด นะครับ แล้วก็ ลองพิจารณาอีกอย่างหนึ่งคือขนาดผมปลูกในไร่นะ ดินทรายอย่างดีเลย ดินเปียกดีพร้อม ยังตายพี่น้องยังตาย เกิดบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วดินถ้าเป็นดินลักษณะแบบนี้ แล้วก็อยู่ในไร่นาพร้อมอะระยะสั้นอะมันสิคุ้มค่ากับเราเฮ็ดบ่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เขามีอุปกรณ์หรือมีหยังก็โอเคน่าเฮ็ด น่าลองเสี่ยงเฮ็ดไปนะครับ ถ้าว่างๆก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้คลิปนี้ก็มาแนะนำเบิ่งอีกอย่างหนึ่ง นะครับผม ครับก็สำหรับคลิปกันของผมก็มาแนะนำซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ว่าห้ามพี่น้อง เฮ็ดเนาะ เพราะว่าขนาดผมเตรียมแล้วเนี่ยผมเตรียมฮอดท่อนพันธุ์นะครับ เตรียมฮอดท่อนพันธุ์เตรียมทุนไว้เรียบร้อยแล้ว ติดต่อคนไว้เรียบร้อยว่าสิไป ยกร่องยกหยังเรียบร้อยแล้วผมยกเลิกเลยนะครับผมยกเลิกเพราะว่าผมเห็นความเมื่อย ข้างหน้า แล้วก็ ความการลงทุนข้างหน้าผมอ่านออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่บืนเฮ็ดนะครับบ่บืนเฮ็ด บ่เป็นหยังเราก็ไปเฮ็ดในไร่ในหยังเอาดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ครับก็คลิปนี้ก็พามานี่แหละมาเว้ากันเรื่องการปลูกในนาอีกอย่างหนึ่งมาแนะนำกันนะครับผม นะครับ ว่าจั่งใดจั่งใดนะครับผมก็เพื่อพี่น้องเอาไปคิด กำลังที่สิลงทุนกำลังที่สิไถปลูกตอนเนี้ย หรือว่ากำลังที่สิลงเฮ็ดเนี่ย ก็หาเที่ยเพื่อพี่น้องได้ยินแล้วก็พิจารณาเบิ่งนะครับ หาเที่ยเป็นประโยชน์นะครับผมเนาะ ครับผม ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเพื่อเก่าครับผมไปเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับ ส่วน มีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม ส่วนคลิปนี้จากกูเกษตรฮอร์โมนก็ สวัสดีไปก่อนครับผม อ่าไปหาย่างตรวจแปลงเบิ่งอีกจักหน่อย นะครับ